ปิดไฟแน่เดี๋ยวบ่เห็น แม่นไฟหลอนนี่ล่ะ
ว่าคนที่ไม่รักเดียวใจเดียวให้คนอื่น หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยผ่านที่งามตาคือ
ดาวห้าสิบดวงนะคะ
หลายเตีย ให้โลกเขาลือ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาวห้าสิบดวงด้วยนะคะ
ลูกชายใจซื่อ คือพี่เท่านั้น ว่าคนที่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขากัน คนที่ให้รักกัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมว่าหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำบังขอเสียใจให้เป็นสารก็ใครตกใจหงเท่าใดรักไว้ถึงแม้มันแพ้ให้แต่แจ้งว่ามาเลยให้ดูรักใจทั้งลูกก็ที่ว่าสวยใครสอนก็กลัว กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงร่างลา กลัวมีใจพี่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอพักใจเพียง แล้วเมื่อไรแล้วเมื่อแล้วเมื่อไร แล้วเมื่อไร ถ้าเขาเขาลงมา ในนั้นคิดถึงอยากกินแล้วก็กินให้ลงนั่งตัวเรื่องคนใจตายขอ วอนที่ใจ หากเดียวเด้อ ขอบคุณซุปเปอร์แตงจากภาษาอังกฤษนะคะอ่านไม่ออกค่ะขอบคุณนะคะ
พัฒนาหรือเปล่า ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ลำไปนำไหมล่ะลำลำงามๆไปนำไหมเออลอง
ไปกันต่อกับสาวกาฬสินธุ์ถิ่นหมากันแล้วกันค่ะ จากกันวันออกพรรษาถึงเทมันตราน้องก็ยังเฝ้า คอย คอยละคอยไอ้ทั้งปี คอยละคอยไอ้ทั้งปีในว่ามันทำดีแต่ยังบ่มีโจ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเราไปกอด ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลูกสาวบ้านนาเคยบอกว่าเดี๋ยวให้อายไปกิน โอ้ ก็คิดพอ มอง ใช่ไหมคนใจเย็น เจอดอกฟ้าตัวไอ้คงลืมดอกดิน สุราสาวนาคงไม่ทวิน สุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดดินคงสิไม่มา ไอ้คงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วว่ามันตาจะมาละแต่งานทำทุกคนคงลืมเอาผู้อยู่คอยทำเก่าสู่คอยหัวอกหักดับคอ ดับคอหัวอกหักดับคอ ดังแต่รอทุกวันไม่เหมือนหายดังแต่รอทุกวันไม่เหมือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไอ้กินหมูนั้นสุกี้ไอ้กินหมูนั้นสุกี้ไอ้มีคนโตก็ตายคือคนสุกี้ล้นหาหมดแต่ผู้สาวลงเรามีแฟนในคนงามหาลงเกิดได้ทุกทีสาวกลาง เปิดหวังแล้วเออ เออ เออ ตอนนี้คนด้านหน้าอะไรกำลังเต้นสนุกนะคะท่าอีแฮมค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ รางวัลน้ำใจจากพ่อแดงด้วยนะคะ แล้วก็คุณตาเอ็มพีเบิร์ดนะคะแล้วก็ เอ่อ
ค่าล่างถวยค่าล่างถวย
แล้วก็ พ่อใหญ่กับพี่ใหญ่ที่ดวงนะคะ
ได้หลายล่างถวย
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อก็ขอแหละว่าเต้นกันแล้วกันค่ะ เสียแรงที่น้องมีรอพอสิ้นวันพอเมียหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องนอนนอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงไม่แน่ภายในแล้วจึงไม่มา น้องนั้นเอามือค้างค้างหัวใจพลอยดาวโศกเศร้าโศกาคุณต่ำน้อยวาสนา คุณต่ำน้อยวาสนามันเจ็บกูลาไปหาเขาคำเดียว เดียวของน้ำคุณตัวได้แหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาคอยเอาเป็นอย่างว่าแต่ คอยเจ้านั้นเป็นอย่างมาก็หลอกคนลวงตั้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 งแย่ผู้ชายผู้ชายคนที่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสนใจให้มันเป็นจริงๆก็ต้องเก่งหลายต้องโลดได้มันบ่ต้องการต้องให้มันพอพอจังสิสมใจเขา คันบ่ จะมาขอมาใหม่เธอให้ตั้งค่ามันในดินและฟ้าพอแล้วพี่เฉยพูดถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังห่างเออ เดี๋ยวของนางตัวในแหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ ขอสาวนักเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายผู้ได้จะถูกที่บอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากตั้งใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้มเก่งหลายต้มโลดอายมันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมาใหม่แต่ให้ตั้งค่ามันนาดินและฟ้าพอแล้วพี่เฉยพูดถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังห่างเออ รู้รู้รู้ รู้รู้รู้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สดๆเลยนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์ไหนท่านไหนอ่านคอมเมนต์มาไหมด้วยค่ะ
เนี่ยเนาะแต่เขาบอกว่าจาไปเนี่ย
เมื่อไหร่ขอบคุณค่ะแสงเพชรแก้วมณีวงศ์ เป็นไงน้อย อ่านมาถึงไหน น้องน้องล้างถ้วยกับงามอะ
น้องลา ลา
อ๋อ
เสียงกันอีกเก่ง
เพื่อนเขียนว่าถือ
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นเขียนมาถึงกันละ
เสียง เสียงกับม้วนล่างถวยกับเก่งเนาะ
เพื่อนเขียนว่าถือว่าแม่หนูอ่านว่าถือ
เพิ่นเขียนมาถึงกันละนี่แหละอ่านถึงอยู่
แม่ล่ะ
โอเคสะเอาตามนั่นแหละสะ
แสดงว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นที่ล่างถ้วย
เออ
มันมันไม่ด่าล่างถวยมั้ง
เพิ่นบอกให้ธิดาไปล้างถ้วยเด้อร้องเพลงแล้ว
เสียงกับม้วนล่างถวยกับเก่ง
แกงปลาชัดๆโอ้ยเปิดกินแล้ว
แก๊งนางฟ้าชัดๆโอ้ย
โอ้ย
เป็นไปแล้ว แกงปลาชัด ลองลองอ่านดูอ่านฟังนี่อ่านดูอ่านว่าจะไหน
มวนกุ้ง
วันกรุ๊ป
มวนกรุ๊บ <laughs> มวนกุ้ง
อ่ะอ่านดีๆเนี่ยเนี่ยเพราะแม่หนูเขียนมาถูกบอก
คือสร้างแต่ลำนั่นแต่ว่า
อ่านดูนี่อ่านยังไงเนี่ยเอาลองอ่านดู อ่านดู
ใจอยากโซ่
โอ้ยนี่ใจอยากได้สอง
ใจอยาก
ไม่กับพี่บังบอกว่าผิด
เฮ้ย
ลองอ่านลอง
โปรโมทเพลง ค่ะ
เอาไปเมื่อเขาผิดกันเบิด
ฝากเลย เพลงฝากใจใส่สายลมกับพระเจ้าเหนือลือชัยค่ะ พาไปติดตามรับชมในน้ำด้วยค่ะขอบคุณค่ะ มาเลยมาเลย สายลมหนาวร้องพัดเอาขมองมาทุ่มใจ เมื่อน้องลงน้ำไอแทบตายแต่อายทิ้งไปพอมีหอดข่าว คำมันสัญญามันบ่มีค่าเลยน้องผู้บ่าวว่าสิมาพอบ่มีแม่เงาให้ไปหมดเอาที่ให้น้องรอ ลมหนาวพัดเอามาจอคงบ่คิดพอ แฟนเก่า คือน้อง ขอบคุณดาวที่โดนจากคุณ เอ่อไทยภูน้ำหนาวนะคะ มีบัญชีเราไหมคะที่ดาน้อยมีค่ะ เพลงจากสาวขอนแก่น
ลมหนาวพัดมาดังดึงน้องแค่นั้นคิดถึงผู้บ่าวไอ้บอกว่าสิมาขอให้ลมร้อยลมหนาวไปหาวันนี้ลมหนาวพัดมาน้องนี่นะน้ำตารอคอยคอยแล้วก็บ่เห็นเสียเย็นลมหายใจจอยน้องนี้เฝ้าแต่คอยน้องนี้เฝ้าแต่คอยเฝ้าแต่คอยละคอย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 เฝ้าแต่คอยละลอยไปทางอื่นละลอยไปทางอื่นละลอยไปทางอื่น เมื่อใดสิไปคืนส่งเอามาน้องให้ข่าวเราเพียงคนเดียวเหงาต้องหาคือความเล็ก น้องเราเฝ้าแต่คิดถึงถ้าลืมถึงแรงและเศร้าวันนี้ลมพัดหนาวเบาวันนี้ลมพัดหนาวเบาน้องมาเหงามองดูสายลมเสียงเสียงผู้พัดมาลมพัดมาดังดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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 เสียงลมพัดดังตึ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 ง ลมหนาวที่พัดโลส่งคือเขากินบ่ ผู้บ่าวเข้าไป บ่เห็นมาคอยรอเธอ ให้รอเธอ
ฝากใจไปฟังสายลมตามพ่อตามให้หวนคืนมา จะให้น้องรอที่มา อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องขาดอยากแต่งงานกินดอก คืนมาถอนผู้เดียวบางสู่เก่า คืนมาถอนผู้เดียวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าขอมีมือสู่เพ จบแบบเทได้เข้าสู่งานกินดอกน้องสิหาของขวัญ มอบให้ ทางน้องคนโก ขอบคุณซุปเปอร์แตง อะไรเนาะขอบคุณค่ะ จากใจนะคะ คนแฟนเพจสุดรักขอบคุณนะคะคุณไหนคะผู้ขอบคุณค่ะ ฝากใจ ไปตามสายลมตามท่อรางให้หวนคืนมา อย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องทานอยากแต่งงานที่โลก คืนมาถอนผู้เดียวบางสู่เก่า คืนมาถอนผู้เดียวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าก็มีมือสิเท จบแบบเท ได้เข้าสู่งาน น้องสิหาของขวัญ มอบให้ทางน้องคนโก ขอบคุณดาว ติดเรื่องจากเอ่อไทยคุณหน้าหนาวนะคะขอบคุณค่ะ คุณไทยคุณ
นางนิดค่ะ เขาไม่นางหนาว
ตอนนี้มาพบหน้าพบตากันแล้วนะคะ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว
ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับสำหรับ ยอดวิวในวันนี้ทั้งสองผลงานเพลงเลย ตอนนี้เดินทางไป ถึง สองหมื่นแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับฝากใจใส่สามลบ บ่ธรรมดาครับ หนึ่งวันสองหมื่นวิวทั้งสองเพลงนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พวกเขาทีมงานบ้านศรีวิไลกันแล้วกันนะครับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันแล้วกันครับวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจพวกเขาด้วยครับผม หนังสั้นเรื่อง สำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูนะครับ เขามีเวลาหรอครับ เราเราจะฉายตอนไหนครับ
แล้วแต่เฮา
อ๋อ คือว่าดีเลยเราจะห้องนะ
เวลายามใดก็ได้แล้วแต่
ไอ้คัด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 แล้วคัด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 แล้ว
เศร้าเรียนแล้วบ่
ซอเรียนแล้วซอเรียนแล้ว
แล้วแต่บักแดงนั่น
สมบทบาทขนาดนี้อายไป อ่า
ปีหน้าก็สิเรียนก็
วันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันนะครับถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องก็บอกที่ของนางกับพักหลังบ้านเข้ามาทางเขตของพ่อปูศรีวิไลกันแล้วกันนะครับ
กลับมาซัวไหม
เอาช่วงนี้ สิพาพี่น้องเข้าไปก่อนม้วนๆกับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับพระเจ้าใหญ่มีชัยกันแล้วกันนะครับ
ลอยอย่ามองไว้เด้อลอย อย่ามาดู อย่ามานี่ดู อย่ามาใกล้มาดู
พระเจ้าใหญ่ลือชัย ใครใคร ต่างมาขอ หรือว่าสำเร็จสมคำที่บอก ถึงข้าพเจ้าใหญ่ลือชัย
ที่เมืองลืออำนาจพระคุณพระอำนาจให้ผู้กันพาไป มากราบขอพรพระเจ้าใหญ่ลือชัยขอให้สมดังมา ของลูกแม่เด้อ
แล้วขอยอมือวันรา ผู้จะเสียเป็นสาย อธิษฐานที่ตั้ง โต ว่าสาธุองค์หลวงพ่อ ลูกทุกข์หลายแท้ หาทางแก้ ซอยเด้อ พระเจ้าใหญ่ ลือชัย
เอาคน ก่อนแต่ก่อนก่อน
เพียงวันจังไหนก็ให้โดนเป็นตะกอน
โอ๊ตมาได้แล้วเนาะ
บ่ได้
ยังยังจะหรอ
ก่อนค่อยๆเด้อ
ก่อนค่อยๆด้วย ขอบคุณดาวหนึ่งดวงจากคุณ
ชีวิตมันแย่หาทางแก้บ่ไหว ลูกต้องทำอย่างไร ถึงจะรวย คือเพิ่น เกิดมาชาตินี้เป็นหยังคือทุกข์เหลือเกิน รอดมรอตายหายากเลยน้อง เงิน กันพ่อกันเจอบ่เกินบ่เกินหากินลำบาก
ลูกเมาเหล้ามาว่าพระเจ้าใจลือชัยคนเนรมิตให้สมใจฟังคำล่ำลือนานนาน ลูกนั้นต้นมาก็หวังเพียงว่าที่ความลำบากมันหายจากไปสักครั้งให้พอลูกได้หายใจ
พระเจ้าใหญ่หรือใจเราช่วยพระเจ้าใหญ่หรือใจเราช่วยไม่คนสวยหนีจากลูกแม่ยังบ่เลิกกระเป๋าเงินกระเยสู่แม้ตายก็ได้แต่ท้องไฟแก่มันแก่มันก็ให้คำคุณไทยก็เหมือนไปตกน้ำเป็นหมอลำก็บ่ดังคือหมู่วอนพ่ออีดูลูกขาดวอนพ่ออีดู ลูกขาดด้วย
ควร มันทางขอพระเจ้าใหญ่หรือยังแต่บารมี ลูกมาวันนี้ก็ขอมือตกหนทาง ก็ขอเรื่องรักขอเป็นคนมี สตังค์ตั้งใจสักครั้งให้ลูกสมหวัง แต่เด้อ เจ้า ใหญ่
มาวันตายวันไหวพระเจ้าใหญ่หรือใจให้ดูลูกแกมาวันไหวพระเจ้าใหญ่หรือใจให้ดูลูกแกสายแต่นั้นลูกมา มาลาลูกแกคนหลอก
พระเจ้าใหญ่หรือใจ มันบ่อีหนูคงตาย
มันบ่
อีหนูคง
ตายแน่คงตายแน่
ขอบคุณครับ
เอาดาราทุกคนมาทีนี้มา